โอ้ my god นี่ นี่ระเบิดลงหรือสงครามคะเนี่ย
ไส้ทะลักนะระเบิดลง
<laughs> ระเบิดลงอย่างชัดเจนเลย อุตา นี่กี่คิววะเนี่ยหกเจ็ดแปดคิวโหเยอะชิบ <laughs> ไม่ต้องถามนะว่าบูธไหน บูธเชฟกอล์ฟทีซีนั่นเองค่ะ
เชฟอยู่นี่นะ มาหาได้นะ
นี่ของของนี่ก็อยู่ตรงนี้เลย อยู่บูธ ดี สาม นะฮะนี่
ดีสามค่ะดีสาม
ซึ่ง ซึ่งตอนนี้นี่นะฮะโอ้โห
นี่เลยไส้ทะลักทะลวง
ทะลัก เรียกว่า
อะไรคะหมู
โอ้โห ดูกันเอาเองแล้วกัน เปรียบเปรยเป็นโกโก้คันย่อมได้ ดู
นี่ นี่กระบวยละหมู
นี่ ธัญพืชของ ของหวานเนี่ยคือมาเป็นเต็มเต็มเลย
มาแล้วค่ะ เต็มเต็มนี่
นี่
ไส้ทะลักแน่นอน
แล้วก็กะทิที่คุ้นเคย คงไม่ต้องถามนะคะ
ทะลักจริงๆค่ะอย่างนี้เลยเข้มข้นฉ่ำๆอันนี้ของคุณบีโลกอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมีใบเตย
ว่ายี่ห้ออะไรนี่ นี่นี่นี่ และที่มาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ มา celebrate หนึ่งปีที่ได้รู้จักเชฟกอล์ฟทีซีบนหน้าจอโทรทัศน์นะคะ
คุณเอ็มนะคะโอเค
นี่
เอ็มใกล้แล้วใกล้แล้ว
มา celebrate
ทะลักทะลัก ใบเตยใบเตยหมูขอมะพร้าวเติมในหมู
นะฮะ นี่นี่นี่
มะพร้าว
ให้ดูกันอีกรอบ มา celebrate celebrate ใจด้วย
อ่ามาหาเชฟนะเชฟอยู่กันถึงวันที่สิบห้านะอืม
นี่ แล้ววันนี้เขต
อร่อยทุกร้าน
จะบอกให้ว่าเขตอะมาไอ้นี่ด้วยมา celebrate ครบรอบหนึ่งปีย้อนหลัง ที่รายการออกอากาศ
ใช่หนึ่งปีแล้วเนาะหนึ่งปีแล้ว
ได้เจอด้วย หนึ่งปีแล้ว
ที่เชฟว่ายน้ำ
เออว่ายน้ำมาแล้วก็ลุยทุกโจทย์เลย
ลุยทุกจุดเกือบร้องไห้แต่เดี๋ยวตกรอบแดดแรก
<laughs> โอ้ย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 เผื่อบางคนยังไม่ดูห้ามพูด <laughs>
เออไม่ได้ห้าม spoil นะห้าม spoil
เผื่อบางคนยังไม่ได้ดู
ไปตามดูได้นะย้อนหลัง
ไปตามดูย้อนหลังได้ทาง ฮิริโคเนเอชกรุ๊ปนะคะ ช่องหลักนะ นี่ ย้ำ ดี สาม บูธเชฟกอล์ฟทีซีนะคะ ไม่ใช่เชฟกอล์ฟมาสเตอร์เชฟนะฮะ เดี๋ยวจะสับสนนะฮะ
เดี๋ยวสับสนนะคะ
เชฟกอล์ฟหญิงนะคะ ให้จำง่ายๆ
เชฟ เชฟ
เพิ่มเตาดีไหมจ๊ะ
หนูว่าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูดูก่อนไม่เสียค่าไฟนะ
ไม่เดี๋ยวไปไปให้ที่ร้าน